กัญชาที่ต้องไปสกัดเช่นเดียวกับมอร์ฟีน
ถามไม่
มอร์ฟีนเอาไปสกัดรักษาทางการแพทย์กัญชาก็ต้องไปสกัดรักษาทางการแพทย์แต่ปัจจุบันมันใช้พีมันใช้ดูด
ถามไม่ เดี๋ยวนอกเรื่องไป เมื่อถามไม่ เอาเลยเอาเลย
แล้วมันจะดีได้ยังไงคิดเอาตามธรรมชาติและไอ้คนที่เอาเข้ามาดันเป็นพรรคการเมืองพรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลแล้วมันพยายามปิดปากผมโดยใช้กระบวนการศาลปิดปากผมแต่ปิดไม่สำเร็จปิดไม่สำเร็จนะวันนี้ผมก็เลยเอามาเลยนะเอามานี่นี่
เอาเลย เอาเลย
เอานี่มาจับหนู จับหนูหนูมันตัวใหญ่นะเดี๋ยวนี้หนูมันเอาลงมาอาละวาดมันระบาดไปทั่วนะเพราะพวกหนูพวกนี้เนี่ยมันทำอะไรได้ ใจมันสอใจมันไม่ถึงหรอกนะมันจ้างเด็กมาอย่างเงี้ยเยอะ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 
ชวน
สื่อก็อยากจะเห็นภาพอยู่แล้วในการเอามามาปะทะกันนะผมก็ตวาดเลยเฮ้ยมาไหมวะอ่ะได้มาเท่าไหร่
ชวนแกไปแฟลต ที่หนูเยอะๆอ่ะ
หนูได้มาร้อยหนึ่งอ่ะเอาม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 ันได้ร้อยหนึ่งเดี๋ยวกูให้พันหนึ่งเลยเพราะอะไรเพราะผมไม่ได้ลงสสผมให้ได้หมดอ่ะผมจะให้ร้อยผมจะให้พันผมจะให้สองพันผมก็ให้ได้นะ
เตรียมตัวไปบุรีรัมย์เถอะ พี่อะ
มีอีก เรียกกงหนู เรียกกงหนูจับหนูเทศกาลจับหนูจับไปเรื่อยๆฮะแล้วมันก็จะต้องหมดไปแต่หนูมัน
นิ่งให้หน่อย ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย
แพร่พันธุ์เร็วแพร่พันธุ์เร็วมากครับมันแพร่พันธุ์ไปทั่วดังนั้นวันนี้ประชาชนจะต้องรู้ครับ
ขอชูอีกทีหนึ่ง
ภาคใต้เนี่ยเสร็จไปแล้วเพราะภาคใต้เนี่ยรับเงินตอนนี้แม่งรับจนไม่รู้เรื่องแล้วแล้วรับไปใครคุณเอาไหมคุณก็เอาแต่เอาแล้วก็อย่าเลือกแล้วกันเห็นไหมใช่ไหมมันต้องไม่เอาบอกเขาไม่เอา ไม่ได้สองพันก็ก็ได้หลายมื้ออยู่นะได้หลายวันด้วย
ข้อคุณคุณจะมีคะข้อมูล
คุณชูวิทย์ขยายความนิดนึงว่าข้อมูลตรงนี้มาจากไหน
อยู่แล้วเฮ้ย เดี๋ยวถือป้ายนะถือป้ายประท้วงไอ้ชู
ไม่ใช่
ไม่ครับ
นะ
ไม่ใช่เรื่องเรื่องเลือกตั้งอะค่ะ
ประเด็น ประเด็นหัวคะแนนอ่ะ ประเด็นหัวคะแนนครับ
เรื่องเลือกตั้งที่บอกว่าหัวคะแนนเอาบัตรประชาชนไว้เป็นแบบ
โอ้โหคุณอยากได้ความจริงหรือเปล่าผมเป็นนักการเมืองเก่านะแค่แป๊บเดียวผมก็รู้แล้วลงในพื้นที่เขาก็มีถ่ายบัตรประชาชนก็เรียกว่าบุรีรัมย์โมเดลบุรีรัมย์โมเดลเริ่มใช้ที่ไหนใช้ที่พัท
คุณชู
เหตุเกิดที่พัทลุงเป็นที่แรกพัทลุงมีหนูสองตัวผัวเมียนะตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ใช้วิธีการนี้จนกระทั่งท้ายสุดเนี่ยสำเร็จ สำเร็จออกมาดังนั้นมีการใช้บุรีรัมย์โมเดลไปทั่วเดี๋ยวนี้ไปใช้ที่ไหนไปเอาดึงไปเลยครับดึงไปเลยครับดึงไปเลยดึงไปเลย
เขาเขาเขา
ดึงไปเลยครับดึงไปเลยพี่น้องเดินมานี่เดินมามาหาชูวิทย์นี่
หนูหนู
แสดงแสดงว่าได้ข้อมูลจากคนในพื้นที่เหรอ
อย่า ไม่ใช่ไม่ใช่ในพื้นที่เท่านั้น
หนูส่ง
ไม่ใช่ในพื้นที่ผมได้มาจากประชาชนได้มาจากคนในหมู่บ้าน ได้มาแม้กระทั่งวินมอเตอร์ไซค์เพราะผมอะไร ผมไม่ได้เครื่องนั่งเครื่องบินเจ็ต ผมไม่ได้นั่งเรือยอชต์
อ่า
ผมไปเครื่องบินผมลงไปผมนั่งมอไซค์ก็นั่งนั่งรถอะไรผมก็ไปผมเป็นคนติดดินดังนั้นสิ่งที่ผมมีก็คือผมใกล้ชิดกับชาวบ้านผมเดินผมสังเกตผมรู้ว่าไม่มีใครทิ้งของผม แต่ถ้านักการเมืองเนี่ยให้ไปเดี๋ยวก็หันหลังเขาก็ทิ้งแล้วแต่ของผมเนี่ยอวยพรเขาให้เขาขายดิบขายดีไม่ต้องมาเลือกผมผมไม่ได้มาให้เลือก
ป๋าคะป๋าคะช่วยอธิบายพฤติกรรมของหนูตัวผู้กับหนูตัวเมียเขาทำยังไงบ้างอะคะในการเลือกตั้งในการหาเสียงในพื้นที่เขา
มันผสมพันธุ์กัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติ
ฮะ ไม่แล้วเขาทำยังไง
มันผสมกันแล้วมันแพร่พันธุ์ได้เร็วมากมันแพร่พันธุ์ได้เร็วมากวิธีการของการผสมพันธุ์กันมันตั้งทีมงานกระจายออกมาเป็นเหมือนกับแชร์ลูกโซ่โดยมีระบบมันไม่ใช่หัวคะแนนครับมันมีระบบคนพามาเอ้าเอ้ามามามาอย่างเงี้ยเอามามาสิบคนมามาหานี่ถ่ายแพ็ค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 เก็บไว้แล้วก็ให้เงินไปห้าร้อยก่อนให้เงินไปห้าร้อยก่อนและรอจนจะถึงวันที่สิบสี่ก็ได้คะแนนก็จะโอนไปอีกพันห้าทีนี้เป็นสองพันเอาละทีนี้คู่แข่งเขาต้องรู้อยู่แล้วในคู่แข่งในพื้นที่รู้แล้วให้สองพันเฮ้ยกูให้สองพันห้า
อ่ะ เป็นเหมือนเหมือน
อ่าเฮ้ยให้สองพันห้ากูให้สามพัน ภาคใต้เนี่ยห้าร้อยไม่มีความหมาย
ข้อมูลนี้จะมีการแจ้งไปถึงกกตไหมคะ
ผมแจ้งหมดอะแต่กกตเขาจะทำงานทันหรือเปล่า ผมแจ้งหมดแล้วครับ แต่ผมไม่ใช่ประเภทถือซองแล้วไปยืนถ่ายรูปผมลงพื้นที่ผมมองหาความจริง ผมเห็นสิ่งต่างๆผมเป็นนักการเมืองเก่าอ่าออยผมมองผมคุยกับประชาชนผมไม่ใช่ว่าใครมาบอกผมแล้วผมฟังนี่เป็นพวกฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าผมคุยคุยกับคุณใช่ไหมผมก็ไปคุยคนนี้ไปคุยคนนี้เผลอๆผมก็ไปคุยกับศาลเจ้าผมคุยหมดนะครับเพราะอะไรครับเพราะผมรู้ผมรู้ว่านี่เรื่องจริงฟังดูแล้วก็บอกเฮ้ยนี่ผมฟังแล้วเรื่องไม่จริงมันไม่ใช่หรอกครับคนเราเนี่ยหลากหลายก็รู้ว่าคนไหนพูดจริงคนไหนพูดเท็จพี่น้องมารับเสื้อได้เลยนะ
คุณคุณชูวิทย์เห็นหลักฐานเลยไหมคะ
คืออย่างนี้คนเล่นผมคุณไม่เห็นไปถามหลักฐานเขาล่ะ
อ่าที่ที่คุณชูวิทย์เห็นว่าโอนให้ห้าร้อยเนี่ยเห็นหลักฐานเลยไหมคะ
เออ เดี๋ยวผมเอามาให้คุณแล้วกัน
โอเค
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมเอามาให้คุณเดี๋ยวผมเอามาให้คุณ
อ่า
ขอเวลาผมถ้าคุณอยากได้ใบโอนเนี่ยห้าร้อยเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะแม่งโอนไปห้าหกหมื่นคนแล้ว หนึ่งพัทลุงสองภูเก็ตสามสงขลาสี่ อ่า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 ระนองชุมพรนะอ่าพังงากระบี่ อ่า
แค่ภาคใต้ทั้ง
นี่แหละ
อะไรคะ พรรคสีอะไร
เฮ้ย
เอ้ย
คืออย่างนี้ ผมโจมตีเขา ผมเอาความจริงมาให้ ความจริงของผมคือความจริงที่จริงที่สุด มันพรรคเล็กมันไม่จ่ายหรอกครับ มันพรรคเล็กไม่จ่ายหรอกครับ
ใน
กระบวนการนี้เขาเรียกว่ากระบวนการบุรีรัมย์โมเดล
ในการรณรงค์กัญชาในพื้นที่ภาคใต้ได้การตอบรับดีไหมคะ
ที่พี่น้องชาวมุสลิมเขาอยู่แล้วเหล้ากัญชายาเสพติด
เมื่อวาน
เอาอ่ะเอาเอาเอาอ่ะ
เมื่อวานเห็นคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติโพสต์ด้วยของพลังประชารัฐบอกว่าอยู่ข้างคุณชูวิทย์เรื่องจุดยืนต่อต้านกัญชานี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
คือพี่นิพิฏฐ์เป็นนักการเมืองที่มีอุดมการณ์ ผมเสียดายว่าภาคใต้ สมัยก่อนบอกเสาไฟฟ้า อย่างแรง แต่ปัจจุบันเนี่ยจะส่งเสาไฟฟ้าจะส่งส่งเสาโทรเลข จะส่งเสาเคเบิล จะส่งเสาไฟฟ้าแรงสูงล้มระเนระนาดพังหมดเพราะอะไรครับเพราะพรรคการเมืองเยอะเมื่อพรรคนี้จ่ายไอ้พรรคนี้ไม่จ่าย เยอะกว่าอีเยอะนะบอกได้ อะไรครับ ทุกคนมันหมด มันหมดชาวบ้านทำยังไงผมแนะนำชาวบ้านว่าจ่ายก็รับไว้เถอะแต่อย่าไปกามันให้กาในสิ่งที่เราต้องการ นี่คือสิ่งที่ผมแนะนำถ้าผมไปหาเสียงแล้วบอกอย่ารับเงินอย่ารับเงินเอาแล้วชูวิทย์ไม่รับเงินแล้วคุณจ่ายให้เปล่า เห็นไหมผมบอกผมจะไปจ่ายผมไม่ได้ลง นั้นวันนี้เนี่ยเอากันแค่บอกๆเดี๋ยวผมขอเดินแจกเสื้อโอ้ยนั่นน่ะคนเยอะ